อะไรนะคะ
เด็กหัวแดงนี่คือลูกมึงเหรอ
เด็กหัวแดงผู้หญิงค่ะ ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวมึง ลูกสาวมึงกับใคร
น้องผมอะ
อะไรนะคะ ลูกเก็บมาเลี้ยงค่ะคนเนี้ย
เก็บมาเลี้ยง
ทำไมเก็บหนูมาเลี้ยง
ไม่ได้กลัวไปทิ้งให้
เดี๋ยวลุงเอาลุงอย่า
นะลูกสาวหนูเองนะลูก
มาดูกันว่าไอ้เกนจิที่เป็นพี่ชายมันจะสามารถช่วยมันได้หรือเปล่าบ้าง
ไม่เป็น ลุง
เข้ารถน้ำไปประมูลโอ้โห ไม่รู้เลยครับ ไอโจนาธาน
ได้แล้ว
ไอโจ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจมันเหม่อนะผมเรียกนานแล้วเนี่ย
เจียมายืมสัก80,000
เฮ้ย มิวจะเป็นตะโคกเหรอนี่
ค่ะค่ะอุ้ยรถสวยจังเลยค่ะนะสวัสดีค่ะนะ
สวัสดีครับ
รถสวยจังเลยอ่ะ คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เราสวยกับรถเยอะ
อุ้ยเขินเลยอ่ะเสียดาย
แล้วเป็นไงบ้างพักผ่อนแล้วเป็นไงบ้างสนุกไหม
ก็สนุกดีค่ะก็วิ่งเล่นไปมานี่แหละมัน ผ่อนคลายมากกว่า
สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆ
ขอบคุณค่ะนะก็สู้ๆคันนี้ขายหนูสัก4-5 แสน
นี่มีคู่ทำทองไหมครับ
อะไรคืออะไรอะไรทองทองวะ
ล่อนทองนะ
ครับนะ
ดีพอดีพอดี
มันเหม่อนะ
500ไปแล้ว
พี่คุณเหม่อ
หรือว่าให้หนูเอาไปด้วยพี่
โอ๊ย
อ่วมแล้วนะ
งั้นเอาคันที่ไปคันเดียวแล้วเจอกันที่นู่นครับ เดี๋ยวซื้อที่ร่อนไปแล้วพี่
เองเลยครับ ประมาณน่าจะ15 อันนะเพราะตอนนี้มี4 คนละ
อ่ะแล้วงี้คุณจะขึ้นรถไงอ่ะ อ่ะแล้วคุณจะขึ้นรถไงอ่ะ
ทิ้งผมทิ้งเลย
นะพี่เบย์ไปไหนไม่รู้เลยครับเดี๋ยวกลับมาดูใหม่โอเคครับ เดี๋ยวจะไปแล้วอีกแป๊บนึงก็พักนะครับ ว่าไงคุณ
จะยิงผมทำไมผมมาแล้ว
กูจะไปยิงมึงได้ไงมึงจะบ้าหรือเปล่ามึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่แดงแดง
แล้วมึงทำอะไรแดงอ่ะ ฮะให้กูไปส่งหรือเปล่ากูอยู่แถวนี้พอดี
ขอบคุณครับ ฮะ
ว่าไงคุณ
ยืมกล่องซ่อมหน่อย76
คุณตา
ว่าไงอันนา อาคุณเลี้ยงอาคุณไม่เลี้ยงหลานเหรอ
เดี๋ยวผมมา
คุณไม่เลี้ยง
ผมมาแล้วเมื่อกี้ผมเมื่อ
นี่ไงอันนาอาคุณ
โอเค
ลุงคุณน่ารักนะลุงคุณน่ารักนะ
น้ามีรถเหลือบ้างขอยืมสักคันได้ไหม
รถเหลือเฮียอะไรวะน่ะ
เบิกตรงนั้นให้เบิกตรงนี้สักคันได้ไหม
กูไม่มีรถอะไรดีๆเลยมีแต่รถดอม
อ่ะรถหนูไหมรถหนูแรงมากเลย
เอารถดอมไหมอ่ะ
เอายืมก่อนนะ
พี่ว่าเสียงพี่ว่าเบาจังอ่ะพี่ว่าเปิด whisper เหรอ แค่ไม่ได้ยินเลยอ่ะ หนูเศร้า
ไม่เห็นรถก่อนนะ
เอ้า
ยินชัดแต่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
แบบเหมือน whisper
เอาไว้เอาไว้เออเอาไว้ห่าง ลืม
ผมไม่ค่อย คือผมไม่อยาก stream เวลาแบบตอนกลางคืนช่วงมันจะเป็นช่วงแบบปัญหาเครียดเครียดใช่ไหมผมก็ไม่อยากจะให้คนดูแบบมานั่งแบบปวดหัวตามผมมาเพราะว่าเวลาผมเคลียร์แต่ละเรื่องอ่ะผมจะโฟกัสไง ผมจะโฟกัสแล้วผมอาจจะไม่ได้สนใจช่องแชทเลย เอาไปเลย
ไม่เห็นรถ
อะไรอ่ะ มันดูแล้วมันเครียดจริงๆเวลาแบบ ต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาอย่างเงี้ยมันผมเลยไม่อยากแบบ stream ตอนกลางคืนที่มันจะทำให้แบบ คนดูเครียดตามไง
ถ้าไม่เบิกแลนด์อื่นเขาก็ได้นะ
ไม่มึงเอาไปเบิกแลนด์อื่นเองกูไปละ อันรถอนาไง
รถหนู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 แรงมาก
ได้ผมจะจำสิ่งนี้ไว้ผมไม่ใช่ผู้หญิงไงโอเคนะ
กูก็ไม่ใช่ผู้หญิงเหมือนกันน่ะ
โอ้โหเอ้ยออติมัสซะด้วย
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อ่ะ
แบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งไปร่อนทองส่วนหนึ่งรอรับเรื่องเปลี่ยนชื่อ
ส่งทองเหรอ ครับโย จะได้ความคิดใหม่ๆเหรอ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยในดิสแล้วกันสิ้นเดือนเนี่ยว่าเราจะเอาไงเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้คุยแบบไอ้นี่หน่อยแล้วกัน ไอ้ฮาเดสอยู่ปะวะบอกเขาหน่อยดิสิ้นเดือนนี้สักวันหนึ่งอะ วันสุดท้ายเลยแล้วกันอ่ะวันสุดท้ายเดี๋ยวคุยซับหน่อย
ก็หยอกล้อกันเล่นไปเล่นไปก็กวนตีนไปกวนตีนมาแล้วทีนี้เนี่ย ว่าได้อยู่กันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
แล้ว แล้ว ไม่รู้ว่ายังไงถึงได้แบบว่า ตกลงคุยกันครับ มันด้วยความที่แบบเหมือนเคมีเข้ากันนะครับ
มีพี่เกณฑ์จะดู
เพราะ เพราะว่าตัวผมเองด้วยก็เป็นคนที่
สวัสดีเบสครับ
นิสัยกวนๆด้วยครับ
สิ้นเดือนนี้เจอกันครับ supporter
แต่ว่าตัวฮาครับตัวฮา
เฉพาะ sub นะครับเดี๋ยวไว้คุยกันครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะอธิบายสถานการณ์รายละเอียดอะไร นิดๆหน่อยๆแล้วกันให้มีความเข้าใจตรงกันเนาะ
ป้าผ่านพี่ผ่านไป
ไอ้ป๊อปปี้ไม่อยู่ป๊อปปี้ไม่ผ่ามา
ที่ใครอ่ะลูกเหรอกะเพรา
อะไรนะคะอะไรนะคะ
เด็กหัวแดงนี่คือลูกมึงเหรอ
เด็กหัวแดงผู้หญิงค่ะลูกสาวค่ะ
ลูกสาวมึง
ลูกสาวมึงกับใครน้องผมอะ
อะไรนะคะลูก เก็บมาเลี้ยงค่ะคนเนี้ย
เก็บมาเลี้ยง
ทำไมเก็บหนูมาเลี้ยง
ไม่ได้กลัวไปทิ้งให้
เดี๋ยว ลุง เอาลุงอย่าทำเด็กลุง แม่ไม่ได้เก็บหนูมาเลี้ยงลุง
นะครับหนูก็รักของหนูครับนะ นะครับลูกหนูเองนะ
ลุงหนูว่ายน้ำไม่เป็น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 
อย่างงอแงอย่าเพิ่งงอแง นะ ลูกสาวหนูเองนะ
มาดูกันว่าไอ้เกนจิที่เป็นพี่ชายมันจะสามารถช่วยมันได้หรือเปล่าบ้าง
หนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูว่ายน้ำไม่เป็นลุง
ว้าย ไปซะแล้ว ขอบคุณมากครับ ไปซะแล้ว
ไหนแล้วอ่ะ เราว่ายังไงวะเนี่ย
ไหนดูซิเกนจิจะช่วยเหลือได้ไหม เกนจิมึงจะช่วยน้องมึงได้ไหมมึงคิดว่าไงเพราะมันโดนล็อกมืออยู่มันอุ้มไม่ได้
มันอุ้มไม่ได้
เกมเป็นไงเกนจิ มึงคิดว่าไง
ให้ ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะไอ้ผู้หนุ่มนั่นแหละ
จู มันอุ้มไม่ได้ลูก จู
เขาเรียกว่าค่าถ่วงน้ำ
น้าหนูติดอะนะเอาไอ้เผาติดไอ้เผาหลุดละ
เอาทำไงเกนจิไม่ช่วยน้องสาวเหรอ
พี่ ไอ้แซม ไม่เจอหรือเปล่านะ ขึ้นยังไงเนี่ย
เอ้าเขาช่วยได้ยังอะ ยังไอ้เกนจิ ไอ้น่าเหี้ย
แต่แล้วอะ
เย็ด
ขึ้นยังไง
ครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวสุขสันต์ไอจีจะได้เป็นลูกคนเดียวและไอจีจะเป็นลูกคนเดียว และไอจีจะเป็นลูกคนเดียวแน่นอน